มะม่วงนะครับนะพี่น้องเกษตรกรเรามีทั้งในฤดูนอกฤดูแต่อะไรก็ตาม วิธีการใช้ยาใช้ผลิตภัณฑ์ของเราก็เหมือนกัน นะครับไม่ว่าท่านจะทำนอกหรือทำในพี่น้องเกษตรกรนะจะทำนอกฤดูหรือในฤดูนะครับเหมือนกันหมดครับ นะเพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรครับนะในส่วนของมะม่วงนะครับนะฮะเราจะใช้กันดังนี้นะครับนะการฟื้นฟูเริ่มแรกนะครับ เริ่มแรกพี่น้องเกษตรกรนะฮะเราใช้นารายพลิกแผ่นดินนะครับนะบิ๊กแจ๊สช่วยได้บิ๊กแจ๊สเพิ่มพลัง ฉีดทางดินก่อนทำไมครับ ทำไมต้องฉีดทางดินก่อนพี่น้องเกษตรกร ราก มะม่วงนะครับพี่น้องเกษตรกรนะครับนะมะม่วงนะครับนะรากของเขาพี่น้องเกษตรกรนะค่อนข้างที่จะติดเชื้อง่าย นะครับไม่จริงอะบิ๊กโนะมันขึกจะตายไม่เห็นจะเป็นไรใช่ครับขนาดมันกิ่งมันหักแล้วมันยังออกลูกเลยพี่น้องเกษตรกรขนาดกิ่งมันเน่ายังออกลูกเลยใช่ไหมฮะ นะแต่ความเป็นจริงแล้วพี่น้องเกษตรกรมันไม่ได้ง่ายอย่างนั้นนะครับ มันไม่ได้ง่ายอย่างนั้นนะครับโรครากดำในมะม่วงเนี่ยนะครับหรือเรียกว่าโรครากเน่าเนี่ย นะครับส่วนใหญ่พี่น้องเกษตรกรมักจะไม่เรียกโรครากเน่าหรอกครับเราจะเรียกกันว่ารากมันดำนะครับนะ รากมันดำเกิดจากสาเหตุไหนบ้างพี่น้องเกษตรกร ในมะม่วงเนี่ยมันมีหลายสาเหตุหนึ่ง ฝนตกเยอะ นะครับสองปุ๋ยเยอะ สามยานะครับยามียาอะไรครับยาเราลากกันเหรอครับเพโคเบนาโซนนะครับเนาะ เพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรครับนะฮะใดๆก็ตามนะครับการทำมะม่วงเนี่ยมันเสี่ยง อย่างหนึ่งคือผลผลิตที่มันไม่ค่อยตรง นะครับมะม่วงขายได้ทั้งปีพี่น้องเกษตรกร แต่ราคา ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นครับคำว่าผลผลิตไม่ค่อยตรงเนี่ยคือไม่ตรงกับช่วงราคาที่แพง <laughs> ใช่ไหม หลายคนอยากจะได้ครับมะม่วงในช่วงที่มันแพง แต่มันดันไม่แพงพี่น้องเกษตรกรเพราะอะไรครับ มันออกพร้อมกันหมด หนึ่งนะฮะเนาะพี่น้องเกษตรกรเนาะเพราะฉะนั้นครับหลายๆท่านก็พยายามทำนอกฤดู นะครับแต่นอกฤดูมันก็ นะฮะติดบ้างไม่ติดบ้างพี่น้องเกษตรกรเพราะฉะนั้นนะครับนะพี่น้องเกษตรกรครับสิ่งสำคัญที่สุดก็คือการจัดการเรื่องรากก่อน จัดการเรื่องรากก่อนพี่น้องเกษตรกรนะครับอันนี้เป็นสวนมะม่วงของคุณลุงเสวกพี่น้องเกษตรกรนะรู้จักกันดีนะครับนะพี่น้องเกษตรกรครับนะฮะฉีดทางดินก่อนด้วยนารายพลิกแผ่นดินบิ๊กแจ๊สช่วยได้และบิ๊กแจ๊สเพิ่มพลัง นะ ฉีดไปก่อนนะครับ นะฮะฉีดทางดินไปก่อนนะครับปรับสภาพดินนะครับเมื่อถึงช่วงของการเริ่มจะทำดอกพี่น้องเกษตรกรนะครับเราค่อยนะคะเราค่อยอยากทำเราค่อยหยุดนะครับพี่น้องเกษตรกรเพราะทำไมต้องหยุดครับเพราะหลายท่านใช้แพคโคบินาโซนในการฉีดพ่นนะครับนะทำสารนั่นแหละพูดง่ายๆแต่ถ้าหากว่าใครไม่ทำสารก็ฉีดยาวๆต่อไปนะครับส่วนอาหารทางใบเราจะเน้นย้ำว่าในช่วงทำใบครั้งแรกตัดแต่งกิ่งเสร็จแล้วเนี่ยเราจะใช้สูตร1และสูตร2 สูตร1และสูตร2ยิงยาวๆยิงไปเรื่อยๆพี่น้องเกษตรกรไปจนกว่าเขาจะออกดอกเมื่อเห็นช่อดอกแล้วเราจะเปลี่ยนเป็นสูตร2และสูตร3นะครับสูตร2สูตร3ยิงไปเรื่อยๆครับพี่น้องเกษตรกรทีเนี้ยนะครับมะม่วงเราจะมีอยู่2แบบคือมะม่วงทานผลสดนะฮะกับมะม่วงทานผลสุกนะฮะ มะม่วงทานผลสดมีอะไรบ้างครับก็มะม่วงมันมะม่วงเปรี้ยวทั่วไป ส่วนมะม่วงทานสุกนะครับก็จะมีพวกนะครับน้ำดอกไม้นะครับนะน้ำดอกไม้น้ำหลายๆอย่างเนาะที่เราทานผลสุกกัน นะครับเพราะฉะนั้นครับเราจะแยกกันดังนี้ สำหรับมะม่วงที่ทานผลดิบนะครับนะ ทานผลดิบเนี่ยเราใช้เป็นสูตร2กับสูตร3ยิงยาวจนกว่าจะเก็บได้เลยนะครับเพราะเราต้องการความเปรี้ยวต้องการความมันนะพี่น้องก่อนนะเพราะฉะนั้นสูตร2สูตร3ยิงยาวเลยพอจะทำให้ลูกใหญ่นะครับเม็ดเล็กนะครับเนื้อแน่นไม่ใช่เอามีดผ่าไปจึ๊กเจอเม็ดไม่ได้พี่น้องก่อนนะมันต้องผ่าไปฟืบลื่นปื๊ดเนื้อทั้งนั้นเม็ดน้อยๆนี่ครับใช้สูตร2สูตร3ส่วน มะม่วงทานสุกนะครับนะ ฮะเช่นนะครับมะม่วงของคุณลุงเสวกเนี่ยมะม่วงพื้นบ้านมะม่วงพรมคีรีหรือมะม่วงอะไรสักอย่างเนี่ยไอ้ทิ้งแดงเนี่ยนะฮะ มะม่วงผล ทานนะครับนะ ทาน สุกนะครับนะ ท่านใช้สูตร4ก่อนเก็บ ดูยังไงครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่หัวเขาเหลืองมาเลยก่อน นะเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาเริ่มที่จะนะครับนะสุกได้ประมาณสัก 30-40% นะครับท่านสามารถใช้สูตร2สูตร3และสูตร4ยิงยาวๆได้เลยพี่น้องก่อนนะเขาจะทำให้ผิวของเขาเนี่ยสวย ผิวสวยเคยเห็นน้ำดอกไม้พี่น้องก่อนน้ำดอกไม้ที่ขายตามห้างกับน้ำดอกไม้ที่ขายตามตลาดเนี่ยต่างกันยังไงครับ น้ำดอกไม้ที่ขายตามห้างนะผิวมันไม่มีรอยเลย ผิวมันเงา เหลือง สวย
ตึง
ผิวตึง นะครับส่วนมะม่วงน้ำดอกไม้ที่ขายในตลาดนะครับผิวเป็นจุด ผิวไม่สวยผิวไม่เรียบ ผิวเป็นกระใช่ไหมครับ นั่นแหละพี่น้องเกษตรกรเพราะนั้นครับใช้สูตร2สูตร3และสูตร4ยิงยาวๆพี่น้องเกษตรกรนะฮะเท่านั้นเองนะครับนะ